ตี 5ที่เมืองไทยนะ ก็บ่าย 3 โมงของวันเสาร์ณที่รัฐวอชิงตันนะนาฬิกาฝั่งตะวันตกนะคะ สวัสดีนะ Good Morning เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะตี 5วันอาทิตย์ คงยังไม่มีใครตื่น <laughs> ยายหนูก็มา morning คงไม่มีใครตื่นนะตี 5วันอาทิตย์นะ หลายๆคนก็คงจะนอนพักผ่อนอยู่เนาะวันนี้ยายหนูจะมาพูดถึงเรื่องการทำธุรกรรมออนไลน์นะ เพราะว่าคราวก่อนยายหนูโพสต์ไปว่าเงินได้ถูกตัดออกจากบัญชีเนื่องจากมีคนขโมยเอาบัตร debit card ของยายหนูเนี่ยไปใช้นะก็น่าจะเป็นพวกที่ขายของออนไลน์นะแล้วก็ยายหนูใช้คือจำได้แล้วตอนเนี้ยถ้าไม่ใช่ไอ้ที่ซื้อเบ้าขนมครกเว็บทางเมืองไทย ก็จะต้องเป็นไอ้เว็บที่ยายหนูซื้อรองเท้า เพราะไปบุ๊กอยู่นี่เนี่ยแล้วมันดิ้งขึ้นมาใน Marketplace ก็เลยคลิกเข้าไปซื้อ ก็เห็นว่ามันเป็นเว็บไซต์ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือได้ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยนะพวกนี้ มันเป็นพวกใครก็ได้ที่จะโพสต์ขายของออนไลน์ แล้วพอเราเข้าไปซื้อมันก็จะเก็บขโมย information ของเราเอาไว้นะเพื่อที่จะขโมยเอาไปใช้ในตอนหลัง แล้วเราเข้าไปหามันเนี่ยในเว็บไซต์อันนั้นน่ะมันปิดไปแล้ว มันไม่ขายอีกแล้วคือเปิดมาเพื่อที่จะขโมย information ของลูกค้าหรือเปล่านะ ก็รองเท้านั้นก็ไม่ดีได้รับมาแล้วเล็กเล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่ง <laughs> เอามาขาย ก็อยากจะให้เพื่อนๆระวังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนอะการซื้อของออนไลน์อะไรพวกเนี้ยมันขายให้เราเสร็จแล้วมันก็ปิดไป แต่ถ้าอย่างเราไปซื้อจากที่มีตลาดกลางหรือเป็นตัวแทนอะไรอย่างLazada หรืออะไรพวกนี้นะเขาก็อาจจะมีความรับผิดชอบตรงนั้นเหมือนอย่างเช่น eBay อย่างเงี้ยถ้าเราได้ของไม่ดีหรือว่ามีการหลอกลวงหรืออะไรเงี้ยเราแจ้ง eBay eBay จะดึงเงินคืนให้เรา เพราะว่า eBay จะเป็นศูนย์กลางที่จะตัดเงินออกจากธนาคารให้เราโดยที่คนขายเนี่ยจะไม่รู้ข้อมูลเงินของเรานะก็เป็นความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะที่ในการซื้อของหรืออย่างเราจะจ่ายผ่าน PayPal อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เพราะว่า PayPal นี่จะเป็นศูนย์กลางที่เก็บข้อมูลทางการเงินของเราเข้าไว้ โดยที่ทางปลายทางเนี่ยคนขายเนี่ยไม่ทราบนะก็เป็นความผิดพลาดของยายหนูที่ไปซื้อโดยตรงจากเว็บไซต์อันนั้นนะก็เตือนเพื่อนๆเอาไว้ แล้วก็เงินที่ยายหนูบอกว่าได้ถูกไอ้ ไอเขาเอาไปใช้เนี่ย5รายการเนี่ยจาก Apple 2 รายการจาก PayPal ใน3รายการได้คืนแล้วนะคะเพื่อนๆเช้านี้พอเช็คAccount ก็ <laughs> จริงๆอ่ะจะไม่ได้จะไปเช็คไอ้ตัวนี้หรอกจะไปเช็คเงินเมื่อคืนนี้ ได้รับเช็คมาวันก่อนเนาะแล้วยายหนูไม่มีเวลาที่จะสแกนเช็คแล้วก็เอาเข้าบัญชี ก็เลยมาสแกนเมื่อกี้นี้ตื่นมาแล้วก็สแกนเข้าไป พอสแกนเข้าไปเสร็จไปเปิดบัญชีดู เอ้าทำไมตังค์มันไม่เข้าวะ ผิดอีกแล้วเหรอ คือไปโอนเงินเข้าบัญชีของน้องแบมนะ เพราะว่าน้องแบมเนี่ยตอนที่เขาไปเปิดบัญชียายหนูพาเขาไปเปิดไงเขายังเป็นเด็ก ยังอายุยังไม่ครบ17 ปี ตอนนั้นเขาอายุ16นะตอนที่เขามา แล้วทีนี้เราเป็นผู้ปกครองเราก็ control ในการใช้เงินของเขา ก็คือแบงก์รายการที่การใช้จ่ายของเขาเนี่ยบัญชี account ของเขาเนี่ยจะอยู่รวมอยู่ในบัญชีของยายหนู เราจะเห็นการใช้จ่ายของเขาว่าเขาใช้ซื้ออะไรไปบ้างอะไรเงี้ยเราจะได้ควบคุมเขาได้ แต่แล้วยายหนูก็เวลาโอนเงินขึ้นมาเนี่ยหรือไปสแกนเนี่ย ก็ลืมทุกทีลืมที่จะตรวจสอบว่า <laughs> มันเป็นต้องมั่นใจว่ามันเป็นบัญชีของเรานะดันเป็นบัญชีของน้องแบมอีกแล้วนะคราวก่อนก็เช็คที่แล้วก็เป็นบัญชีน้องแบมแล้วเราก็สามารถที่จะโอนคืนได้ แต่หลังจากที่เราโอนไปเข้าบัญชีเขาแล้วเนี่ย เราจะต้องรอพักใหญ่ๆเลยแหละนะยายหนูก็รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วมันก็ยังขึ้น pending อยู่ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ นอกจากว่ารอจนกว่ามันจะ deposit เข้าบัญชีของน้องแบม แล้วเราก็ค่อยไปโอนกลับคืนมานะ <laughs> โอนจากบัญชีน้องแบมกลับคืนมาเข้าบัญชีตัวเราเอง นะก็ นี่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ยายหนูเนี่ยหลงหลงลืมลืมทำอะไรแบบไม่รอบคอบ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเวลาอายุเยอะแล้วนะรู้สึกความรอบคอบมันลดลงนะ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง การทำธุรกรรมออนไลน์นี่แหละ นะว่ามันไม่สมควรที่จะ ซื้อของออนไลน์แบบไม่ไตร่ตรอง แบบไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความรอบคอบในการซื้อ หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ย เดี๋ยวยายหนูให้ดูหน้าจอเนาะให้ดูถนน เพราะว่าสมัยนี้อะไรอะไรมันก็ออนไลน์ไปหมดนะ ถ้าใครที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้ เทคโนโลยีพวกนี้นะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ทางเมืองไทยเนี่ย ก็ควรหลีกเลี่ยงการซื้อของออนไลน์นะ มันเสี่ยงต่อพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันจะหลอกลวงเข้ามาโดยที่บางทีเรายายหนูเนี่ยเป็นบ่อยเลยอะ่ะ เห็นอะไรสวยๆงามๆแล้วอุ๊ยคงไม่เป็นไรหรอกซื้อนะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คิดว่าเข็ดแล้ว <laughs> คิดว่าน่าจะเข็ดแล้ว นะถ้าก็อยากจะเตือนเพื่อนๆเอาไว้นะ ซื้อของออนไลน์แต่ทางเมืองไทยเนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไรนะเก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางก็เห็นมีปัญหากันเรื่อง ไม่ได้ปัญหาจากคนขายซะและกลายเป็นปัญหาของคนซื้อ เพราะว่า สั่งซื้อมาเล่นๆเกิดมาเปลี่ยนใจเอาตอนหลังนะฉันไม่อยากได้ของสิ่งนี้ ของ พนักงานมาส่งของเสร็จปุ๊บก็กลับ ฉันไม่ได้สั่ง นะก็ทำให้ผู้ขายเนี่ยเสียหายตรงนี้ก็ ต้องให้ระวังกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่มัน ใช้ระบบไฮเทคเนี่ยไฮเทคโนโลยีเนี่ย ถ้าเรายังไม่เก่งพอยังหรือว่าระบบของการ ซื้อขายเนี่ยยังไม่ safety พอยังไม่มั่นคงพอเนี่ยYainooว่าไม่ควรที่จะทำ ไม่ควรที่จะทำ ยิ่งถ้าเป็นพวกเก็บเงินปลายทางหรือส่งฟรีเนี่ย จะ มีโอกาสที่จะขาดทุน ถ้าตั้งราคาสูงไว้เผื่อเขาส่งคืนก็มีโอกาสที่จะโดนขายตัดราคานะ Yainooก็ได้จากประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละตัวเองชอบส่งคืนบ่อย ไปซื้อจากเว็บไซต์ของ Amazon เว็บของอเมริกาเนี่ย ก็คือเวลาอยากได้ขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ห้ามไม่อยู่ฉุดไม่อยู่นะรีบซื้อเลยฉันอยากได้อันนี้อันนั้นนะซื้อมาเดี๋ยวไม่พอใจส่งคืนนะเพราะว่ามันส่งคืนฟรีคิดอยู่แบบนี้อย่างเดียวบอกแบบนี้บอกกับตัวเองไม่เป็นไรหรอกไม่ชอบเดี๋ยวก็ส่งคืนสั่งมาก่อนนะ แล้วก็รีบสั่งมาพอสั่งมาถึงปุ๊บเปิดกล่องปั๊บไม่ชอบส่งคืนนี่ก็เป็นข้อเสียของYainooเป็นนิสัยไม่ดีของYainooก็คือไม่ได้ไตร่ตรองก่อนไม่ได้ตรึกตรองก่อนไม่ได้ คือ คิดว่ามันส่งคืนฟรีอ่ะเราไม่ได้เสียตังค์อ่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อแบบไม่ได้ไตร่ตรอง ไม่ได้คิดนาน เป็นข้อเสียของตัวเองชอบซื้อของออนไลน์ทีนี้ก็ไอ้เรื่องที่ไปซื้อของออนไลน์แล้วเอา นอกจากตลาดกลางเนี่ย ก็เป็นประสบการณ์อีตรงที่ไปซื้อรองเท้ากับเต้าขนมครกเนี่ยนะกับกระทะขนมครกที่เว็บจากไทยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้ ต้องระวังในครั้งต่อๆไปว่าอย่าซื้อกับ เว็บที่ไม่มีความน่าเชื่อถือแบบนี้นะเพราะว่า จริงอยู่เขาเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเมื่อนั่นเมื่อนี่เราไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่เขาจะล่มถ้าเว็บเขาล่มเมื่อไหร่เนี่ยคนเราบางทีมันถึงทางตันน่ะ แรกๆมันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะโกงเราหรอกนะมันก็ตั้งใจที่จะขายของออนไลน์ของมันแบบนี้แหละแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมาติดโควิดขึ้นมาขายของไม่ได้บ้างหรือว่าเงินช็อตบ้างอะไรบ้างเอาขโมยไอ้ข้อมูลของลูกค้าเอาไปใช้ซะแล้วแล้วก็ปิดเว็บนะ เราก็มันอาจจะทำมาหลายๆคนแหละไม่ได้ทำกับเราคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นการซื้อของออนไลน์เนี่ยต้องควรระวังให้ดีๆเลยนะเพื่อนๆมันหาความ ซื่อสัตย์กันยาก นะต้องเวลาจะซื้อต้องซื้อผ่าน ตลาดกลางเวลาจ่ายเงินก็ต้องจ่ายผ่าน PayPal ผ่านอะไรพวกนี้นะ ให้มันมีสื่อกลางอ่ะที่เชื่อถือได้อ่ะทางเรื่องทางการเงิน อย่าจ่ายตรงๆจากบัญชีของเราไปตรงๆเข้ากับผู้ขาย เพราะว่าเราอาจจะขโมยข้อมูลตัวเนี้ย เอาไปใช้ซื้อขายซื้อสินค้า ที่อื่นได้ นะก็Yainooถือว่าโชคดีที่อยู่ในอเมริกานะแล้วก็ไปแจ้งกับธนาคารธนาคารเขาก็มีระบบป้องกันตรงนี้ให้นะแล้วก็เขาไปตามเงินคืนได้เขาก็ คืนเงินให้เราแล้วเดี๋ยวเขาจะอยู่ในขั้นตอนของเขาว่าเขาจะไปตามเอาเงินคืนได้อย่างไรเพราะว่าที่มันหักมาเนี่ยมันหักจาก Apple เขาก็จะไปหักจาก Apple เขาก็จะไปติดต่อกับ Apple ไปติดต่อกับ PayPal แล้วเดี๋ยว PayPal เขาก็จะดูอีกว่า ใครเป็นคน สั่งซื้อเป็นคนมาซื้อตัวนี้เป็นคนซื้อบัตรตัวนี้เขาก็จะดำเนินการอีกขั้นตอนหนึ่งนะ ซึ่งมันไม่ยากแต่ถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะว่า ระบบนะของการทำงานเนี่ยมันต่างกันมันยังไม่ค่อยทันสมัยแล้วก็ การเขาเรียกว่า customer service ก็คือพวกที่บริการลูกค้าเนี่ย ทางเมืองไทยเราก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ พนักงานเองก็ยังขโมยสามารถที่จะขโมยเงินของลูกค้าออกจากบัญชีได้ อันเนี้ยก็ถือว่าความปลอดภัย ธนาคารในเมืองไทยเราเนี่ยยัง ไม่มีนะความปลอดภัยไม่มีไม่ใช่ว่าไม่อยากจะพูดว่า 50%หรืออะไรแหละความปลอดภัยไม่มีเลยเพราะว่าพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยขโมยเงินออกเองดูดเงินออกเองเนี่ยก็ไว้ใจเชื่อใจอะไรไม่ได้แล้วนะ เรามีเงินเราไม่อยากเอาไว้ที่บ้านกลัวปลวกกินกลัวปลวกแทะเมื่อสมัยก่อนยายดูก็คิดว่าเขาพูดเล่นเนาะไอ้เรื่องเก็บเงินเอาไว้เดี๋ยวปลวกแทะปลวกกินเนี่ยคิดว่าเขาพูดเล่นแต่ตอนหลังๆมาเห็นเนี่ยใครถ่ายวิดีโอบ้างอะไรบ้างเฮ้ยปลวกมันกินตังค์จริงๆเว้ย <laughs> เออก็ทำให้แบบเปิดโลกทัศน์ขึ้นมาว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นคำพังเพยเป็นคำโบราณหรือเป็นคำสุภาษิตอะไรแล้วนะมันเป็นเรื่องจริงเลยนะไอ้เรื่องที่ว่าเก็บเงินเอาไว้เดี๋ยวปลวกแทะปลวกกินเนี่ย มันกินจริงๆก็เราอุตส่าห์ไว้ใจเนาะไม่อยากเก็บไว้ที่บ้านนะ ปลวกเดี๋ยวปลวกแทะปลวกกินเก็บไว้ในตู้เซฟมันก็ไม่สะดวกอ่ะก็อาศัยไปฝากธนาคารเอาไว้แล้วเสร็จแล้วก็โดนธนาคารเจ้าหน้าที่ของธนาคาร มาขโมยซะเองเนี่ยแล้วเราจะไปไว้ใจใครได้ฮะเพื่อนๆนะเดี๋ยวนี้นะจริงๆแล้วมัน ก็รู้สึกเหนื่อยใจหนักใจนะแทนแล้วก็ตัวเองด้วยก็ตอนนั้นก็เลยเครียดไปเยอะแล้วก็คิดว่าเรามีจุดอ่อนทางเรื่อง การทำธุรกรรมออนไลน์นะยายหนูยังมีจุดอ่อนยังไม่เก่งพอยังไม่มีประสบการณ์มากพอแล้วถ้าไม่ได้ลุงชักเนี่ยมาช่วยติดต่อกับธนาคารเนี่ยยายหนูก็คงจะนั่งเครียดไปเพราะว่าคราวก่อนนู้น ตอนที่ยายหนูใช้ ซื้อ iPhone มาแล้วก็ใช้ ซื้อแอป หาคู่นี่แหละจ่ายสตังค์แอปหาคู่นี่แหละ เราซื้อ3เดือนไงเราซื้อเดือนเราก็จ่ายเงินไปเราก็คิดว่าพอครบ3เดือนแล้วเนี่ยเขาก็จะตัดเราไปเลยนะจะไม่มีการต่อจะไม่มีอะไรอีกว่าในแอปน่ะใช่ แต่ว่าในมือถือ เขาเรียกอะไรนะiTunes เนี่ย มันยังมีการต่อเนื่องอยู่มันยังมีการต่อเนื่องอยู่นะมันยังตัดอยู่มันยังหักเราอยู่ทีนี้ก็ไปติดต่อธนาคารธนาคารก็บอกว่ายูต้องไปติดต่อโทรไปที่ iTunes อ้าวตายห่าแล้วกูจะโทรไปตรงไหนอะไรยังไงล่ะ เพราะว่าเราซื้อจากทางแอปเราไม่รู้ว่ามันมี iTunes ตัวนี้อยู่ด้วยก็เลยให้แฟนโทรไปแฟนเก่านี่แหละนะให้โทรไปที่ไปติดต่อธนาคารธนาคารก็แนะนำมา ว่าต้องเข้าตรงนี้ตรงนี้แล้วตัวแฟนเองน่ะเขายังไม่ได้ยกเลิกการเป็นสมาชิกเขาก็เลยไม่รู้เรื่องตรงนี้ก็ยังเป็นสมาชิกอยู่ตลอดก็คือยังติดต่อกับสาวอยู่ตลอด นะพอทางธนาคารเขาบอกมาว่าให้ติดต่อไปทางนี้ทางนี้หรือให้เช็คทาง มือถือของเรานะมันจะมีเข้าไปใน ไอ Apple เนี่ย เข้าไปในโทรศัพท์มือถือของเราเข้าไปตรงไอ้บัญชี Account ของเราเนี่ยทางชื่อเราเนี่ยกดเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะมีว่าเราเนี่ย subscriber อะไรบ้างนะ subscribe อะไรบ้างที่ subscribe ก็คือเหมือนต่อเนื่องอะนะ ต่อเนื่อง มีอะไรบ้างเราซื้ออะไรบ้างตรงนั้นให้ไปยกเลิกให้ไปปิดตรงนั้น ยายหนูก็เลยรู้จุดนี้ขึ้นมา ตั้งแต่นั้นมายายหนูก็เลยปิดเลยนะปิดโทรศัพท์เนี่ยอีตรงเนี้ยปิดหมดเลยฉันไม่เปิดsubscribe ตรงนี้ไม่เปิดต่อเนื่อง ซื้ออะไรก็แล้วแต่ฉันซื้อแค่ปีเดียวแล้วก็อย่างแอปร้องเพลงเนี่ยแอปสมุยร้องเพลงเนี่ยยายหนูก็ซื้อแค่ปีเดียวแล้วก็ปิดตรงนั้นไว้คือไม่ให้ต่อปีที่2KineMaster ก็เหมือนกันนะก็จะซื้อแค่ปีเดียวแล้วก็ไม่ต่อ แล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาที่จะใช้เลย KineMaster ส่วนเว็บร้องเพลงนี่ก็ ไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะว่ามันมีเสียงเพลงมันไม่ค่อยไพเราะเหมือนเมื่อก่อนน่ะ มันบอกไม่ถูกมันมีแอปเข้ามา แทรกเยอะแยะไปหมดเหมือนกับใช้เสียงตัวนั้นใช้เสียงตัวนี้ ก็รู้สึกไม่ชอบ อ่ะได้ที่ตรงนี้ก็โอเคอยู่ ถึงที่ทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆ หันมามองหน้ากัน <laughs> หันมามองหน้ายายหนูเดี๋ยวยายหนูจะอ่านคอมเมนต์นะมีใครเข้ามาคอมเมนต์บ้าง15 คน <laughs> ก็ยังดีกว่าไม่มีนะคะย่าหนุยนะมาส่งกำลังใจให้ยายหนูนะขอบคุณมากนะคะย่าหนุยลาฟาอรุณสวัสดิ์นะคะยายหนูลาฟาจากปากีสถานนะคะขอบคุณมากนะจ๊ะ คุณครูสมจิตตื่นแต่เช้าเลยนะสวัสดีค่ะยายหนูไปทำงานด้วยคนนะคะ ถึงที่ทำงานแล้วนะคะเอาเข้าไปทำงานด้วยไม่ได้นะคะคุณครูต้องขอโทษด้วยนัชราพรนะสวัสดีค่ะยายหนูนะ Good morning นะคะทางเมืองไทยสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลความรู้วันนี้นะคะจากสายฝนทองสุขนะพี่สิริบอกว่าตื่นมาตั้งกล้องเช้านี้ได้เดินทางไปทำงานกับน้องโอ้ยขอบคุณมากนะคะพี่สิริเมื่อคืนนี้ น้องไปลองขึ้นไลฟ์กับ น้องนิ่มนะปรากฏว่ามันเป็นเวลาที่เพื่อนๆเขาทำอาหารกัน 5-6 โมงเย็นนะไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งFC ของยีหนูก็คงไม่ชอบที่จะ ดูคนอื่นมาคุยนะอยากจะดูยายหนูคนเดียวก็เลยมีคนเข้ามาดูน้อยกว่าปกตินะคะอาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างเนอะเรายังไม่ฟันธงอย่างใดอย่างหนึ่งนะ มายุรีบอกว่าเช้าแล้วที่หาดใหญ่ 5:22 สวัสดีค่ะยายหนูขอบคุณมากนะคะ Morning นะคะจากฟาติมานะ Morning ยายหนูทักทายยามเช้ามาก ยามเช้ามากค่ะขอบคุณมากนะจ๊ะป้าตุ๊กตา in แคนาดาสวัสดีค่ะยายหนูนะตอนนี้ยายหนูอยู่ชายแดนแคนาดาแล้วนะคะป้าตุ๊กตานะอยู่ติดกับชายแดนแวนคูเวอร์นะคะ ของแคนาดานะยายหนูอยู่ทางตอนเหนือที่เมืองนี้เรียกว่าเมืองเบรน เมืองเบรนนะคะ เกซินีสวัสดียามเช้าค่ะยายหนูขอนแก่น 5:27 นะคะ Good morning นะคะ ไอวอนนะมาดามฟิจินะคะสวัสดีค่ะยายหนูขอบคุณมากนะจ๊ะ คุณทวินบอกว่าสวัสดีครับยายหนูผมเพิ่งตื่นขึ้นมาดูครับเวลาจะไปทำงานพอดีครับตอนนี้ที่เมืองไทย 5:30 นั่นคุณทวินนะไปทำงาน 5:30 ยายหนูไปทำงานบ่าย 3 โมงนะตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงครึ่งนะคะเราทำงานเวลาเดียวกันเลยนะคุณทวิน คุณทวินตื่นเช้าทำงานแต่เช้ามืดแต่ยายหนูก็ทำงานในเวลานี้นะเป็นเวลาเช้ามืดของทางเมืองไทยนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเลิกงานกันกี่โมงนะโชติกาบุญมีนะอรุณสวัสดิ์ค่ะยายหนูเพิ่งตื่นค่ะขอบคุณมากนะคะ คุณสาวรินบอกว่าชอบให้ยายหนูไลฟ์เวลานี้มากรอดูเลยเพราะที่เกาหลี 7 โมงเช้าโอเคเนาะเราจะได้ FC อีกประเทศหนึ่งเราจะสูญเสีย FC อีกประเทศหนึ่งก็ไม่เป็นไรยายหนูจะขึ้นไลฟ์ทั้งสอง เวลานะ สายฝนทองสุขบอกว่าบ่ายไลฟ์สดอีกไหมคะ ยังไม่ทราบเลยนะคะว่าวันนี้จะเลิกกี่โมงนะคะ ครูสมจิตบอกว่าวันนี้ตื่นตี 4มารอดูยายหนูขอบคุณมากนะคะ คุณครูนะจากตันกับต้องนะ ต้นกับต้องเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่ๆทุกท่านครับนะสวัสดีนะคะ ต้นกับต้องนะคะต้นกับต้องนะ อัชราพรสวัสดีค่ะชอบชอบขอบคุณมากนะคะยายหนูก็จะพยายาม ยึดเอาการไลฟ์ในเวลานี้นะเป็นหลักเนอะแล้วก็เดี๋ยวจะมี ไลฟ์ในเวลาอื่นๆด้วยอาจจะมีหลังจากเลิกงานหรืออะไรยังไงนะถ้ายายหนูไม่ง่วงเนอะ ไอวอนบอกว่าฟิจิเที่ยงครึ่งค่ะยายหนูก็ขอบคุณมากนะคะ ป้าตุ๊กตาบอกว่าป้าอยู่ อะไรคานการี แคนการีเหรอคะค่ะยายหนูก็ยายหนูอยู่ตรงนี้นะยายหนูก็ไม่รู้แล้วว่าไอ้แคนการีนี่มันอยู่แคลการีอยู่ตรงไหน <laughs> อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องภูมิศาสตร์เกี่ยวกับเรื่อง location อะไรสักเท่าไหร่นะ แต่ก็อยากจะบอกว่า ยายหนูอยู่ตรงตอนใต้ของแวนคูเวอร์นะติดกับอเมริกาติดกับ US นะก็อยู่ชายแดนตรงนี้ถ้ามีโอกาสได้ลงมาแถวนี้ก็แวะทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา3 โมงบ่าย3 โมงครึ่งนะคะเดี๋ยวยายหนูจะขอ ลงแค่นี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะต้องมี เวลาในการอัปโหลดคลิปวิดีโอด้วยเมื่อวานนี้ยายหนูลงสายเกินไปแล้วก็มันไม่มีเวลาได้อัปโหลดพอยายหนูหยิบโทรศัพท์เข้าไปภายในอาคารเนี่ยมันไม่มีสัญญาณนะสัญญาณมันติด แล้วก็ทำให้ไม่สามารถที่จะ set up อะไรได้เลยนะเดี๋ยวยายหนูถ้าว่างแล้ววันนี้คิดว่าวันนี้อาจจะทำงาน ไม่เยอะนะอยากจะให้ทำงานเหมือนเมื่อเสาร์ที่แล้วเสาร์ที่แล้วเราทำแค่5 ชั่วโมงนะเสาร์นี้อยากให้ทำ5 ชั่วโมงแล้วก็เสาร์หน้าทำอีกเสาร์หนึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ slow down แล้วนะก็จะไม่มีการทำวันเสาร์อีกแล้วนะทำเสาร์นี้กับเสาร์หน้าแค่นั้นก็จะกลับไปเข้าสู่โหมดปกตินะแล้วเราก็จะได้เจอกัน ในวันอาทิตย์นะ10 โมงเช้าถึงเที่ยงอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับวันนี้นะยายหนูขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆนะขอบคุณมากนะคะขอให้ enjoy ในวันหยุดนะคะวันอาทิตย์ค่ะบ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ